จากนั้นของใหม่อีกแล้วนะครับ คือตัวนี้ Dioptase Dioptase ได้มาใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ชิ้นเองนะครับ มันจะไม่เยอะ จะเป็นเกรดที่ผมใส่นี่แหละ จะสวยมาก ไม่ค่อยมีตำหนิอะไร แล้วก็อีกชิ้นนี้ พันลวดทำเป็นจี้ห้อยคอนะครับ มันจะ เคลียร์จักระหัวใจได้ยอดเยี่ยมมากๆ Dioptase เป็นหินแห่งการAlchemist Stone อีกอันหนึ่ง Alchemist ก็คือหินแห่งการเล่แร่แปรธาตุหินแห่งการปาฏิหาริย์ออกแนวนั้นประมาณนั้นนะครับคล้ายๆกับ Labradorite ส่วนชิ้นนี้ เล็กๆนะครับ ด้านนี้จะเป็นอย่างนี้ ด้านนี้จะเป็นสวยอยู่ ทำจี้พันลวดนะครับ รอบนี้ผมตั้งใจซื้อเล็กๆมาไม่เอาใหญ่ๆ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่มีตังค์มากนัก ชิ้นซ้ายขวา ส่วนข้างบนเนี่ย น่าจะราคาเดียวกันหมด 4 ชิ้นราคาเดียวกันหมด นะครับ 4 ชิ้นนี้ราคาเดียวกันหมด เขาใส่นี้ให้ดูเฉยๆนะครับ โอเค Dioptase จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมอ่าน Dioptase ให้ฟังก่อน ความสำคัญของเขาก็จะมีอยู่เหมือนกัน Dioptase คือตัวนี้ จักระที่เกี่ยวข้อง จักระหัวใจแล้วก็จักระหัวใจส่วนบน ด้านบำบัดรักษา ใครมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาดวงตา อันนี้คือช่วยทำให้สุขภาพ พวกนี้ดีขึ้น Help regenerate damage tissue ใครมีบาดแผลมีอะไรในร่างกายมันจะช่วยให้หายเร็วขึ้น โดยเฉพาะ ที่ตับนะครับ โดยเฉพาะบาดแผลที่ตับที่อะไรเนี่ย support health of the heart and immune system ช่วยทำให้สุขภาพของหัวใจดีขึ้น แล้วก็ ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ด้านความคิดจิตใจนะครับ เป็นหิน Ultimate Stone of Forgiveness เป็นหินแห่งการ ให้อภัยที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ สุดๆยอดเลยประมาณนี้นะครับ ใครที่อภัยให้ตัวเองและผู้อื่นไม่ได้อะไรเนี่ย ก็ลอง Dioptase ดูนะครับ ผมก็ใส่อยู่เพราะว่ามันก็จะมีอะไรลึกๆอยู่ข้างในที่เราคิดว่าเราขุดออกไปหมดแล้ว แต่มันยังอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ Open the heart chakra เปิดจักระหัวใจและ encourage self love ทำให้กลับคืนสู่การมารักตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะคนที่บอบช้ำทางจิตใจมาเยอะๆเนี่ย Dioptase เหมาะมากๆนะครับ Reveal the heart desire ทำให้ความปรารถนาของหัวใจของเราถูกเปิดเผยออกมา ด้านจิตวิญญาณ Activate the higher heart chakra ช่วยกระตุ้นจักระหัวใจส่วนบน ซึ่งก็คือต่อมไทมัสนะครับ ต่อมไทมัสก็จะควบคุม ต่อมไร้ท่อทั่วร่างกายเรา รวมถึงในการบำบัดรักษาด้วยโวเจลคริสตัล อาจารย์มาเซลโวเจลก็แนะนำว่าให้จี้โวเจล ปลายโวเจล ปลายแหลมของโวเจล เข้าไปที่จักระ High Heart นี่แหละ เพื่อรักษาทั่วร่างกายไม่ว่าจะโรคอะไรก็ตามแต่ทุกโรคนะครับ And usher in the power of unconditional love เป็นหินที่กระตุ้นให้เราเข้าสู่สภาวะความรักแบบไร้เงื่อนไข แล้วก็ tap into the transformative alchemical power of love แล้วก็ให้เราเชื่อมต่อกับพลังแห่งการแห่งความพลังแห่งความรักที่อัศจรรย์ แล้วก็ที่สามารถเปลี่ยนแปลงเราไปสู่สภาวะแห่งการตื่นรู้ได้จะประมาณนั้น Awaken awareness of higher truth ปลุกความตระหนักรู้ของเราเข้าสู่สัจธรรมชั้นสูง Foster spiritual freedom ทำให้เรามีอิสรภาพทางจิตวิญญาณประมาณนี้ Dioptase คือสำคัญมากๆตัวหนึ่งเหมือนกัน ก็มี 8 ชิ้น ถ้าได้สนใจชิ้นไหนคือขออภัยเห็นเท้านะครับ <laughs> ก็เลือกได้เลยนะครับ